ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเกิดจากสิ่งเล็กๆ ง่ายๆเลยครับ คือมันมีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ขับรถกำลังติดไฟแดงอยู่ ก็บังเอิญหันไปเห็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ หลบฝนอยู่ในป้ายรถเมล์ ข้างๆน้องเนี่ยจะมีหนังสือที่ใส่มาเยอะมาก ตอนเห็นน้องรู้สึกว่าน้องดูต่างจากเด็กคนอื่นรอบข้างที่เขาดูสดใสร่าเริง จะมีแค่น้องคนเนี้ยคนเดียวเลยที่แบบดูหมองอยู่คนเดียว ผมก็เหมือนจุดประกายขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าเด็กยุคใหม่ในสมัยนี้ภายในใจเขากำลังนึกคิดอะไรอยู่ ก็เลยเกิดเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Ditto รักเราในวันที่ฝนพรำจะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเกี่ยวกับปันเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่างมา จนกระทั่งเขาได้เจอกับเฟิร์สเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งที่จะมาเป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็เหมือนเป็นจุดเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับตัวปัน
หนูรับบทเป็นปันค่ะ ปันเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดเยอะ นิ่งๆ เงียบๆ ไม่ใช่คนที่เปิดใจให้คนอื่นง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ปิดใจซะทีเดียวค่ะ เหมือนเป็นคนที่ต้องใช้เวลาเปิดใจกับคนอื่นมากกว่า ตัวละครปันในเรื่องรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มีหลายมุมมองมาก ทั้งความเข้มแข็ง เปราะบาง แล้วก็ความจริงใจค่ะ หนูว่าคนดูจะค่อยๆ เข้าใจปันไปพร้อมๆ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
ในเรื่องรับบทเป็นเฟิร์สครับเฟิร์สเนี่ยเขาจะคนละขั้วกับปันเลยครับเขาจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายครับเวลาเขาอยู่กับใครเนี่ยเขาก็จะชอบทำให้คนนั้นยิ้มมีความสุขถ้าเขาได้อยู่กับใครเขาก็จะพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกเขาอยู่เสมอแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเฟิร์สเองก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกบางอย่างไว้อยู่เหมือนกัน
รับบทเป็นน้ำค่ะ น้ำในเรื่องก็จะเป็นความสดใสเล็กๆน้อยๆค่ะ น้ำเป็นคน จริงใจกับทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาเอาเปรียบเขาเขาก็ไม่ปล่อยผ่าน แต่ว่าพื้นฐานแล้วเป็นคนมองโลกในแง่ดี
รับบทเป็นปอนครับคือปอนเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างขี้เล่น เขาเป็นคนที่เฮฮาเข้าหาคนอื่นได้ง่ายมากๆ มองโลกในแง่บวก เจอใครก็ทัก เจอใครก็พูด เจอใครก็ยิ้ม เรียกว่าเป็นตัวละครที่เรียกเสียงฮาได้เลยครับผม
เป็นพระเอกค่ะเราเล่นนะเป็นขวัญค่ะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรก็จะพูดออกมาตรงๆเลย อาจจะดูแรงไปบ้าง แต่ว่าทุกคำพูดที่เขาพูดออกมามันค่อนข้างจะเป็นเหตุและผลค่ะ แต่ว่ามันอาจจะดูแรงตรงที่เขาเป็นคนกล้าชนเลยจริงๆขวัญเขาก็เป็นตัวละครที่มีความเซนซิทีฟด้วยนิดนึง
รับบทเป็นดาวค่ะ เป็นเพื่อนของตัวร้ายค่ะ feel แบบยุยงเพื่อนไม่เคยขัดอะไรเพื่อนเลยอย่างนี้ ถ้าเพื่อนมีเรื่องก็คือพร้อมอะค่ะ
รับบทเป็นเบสค่ะ เป็นคนพูดตรงๆ คิดอะไรก็จะพูดออกไปเลย ก็จะเป็นคน spoil เพื่อนสนับสนุนเพื่อนค่ะ ในเรื่องที่ดีค่ะ
ในเรื่องใช้เพลงประกอบเป็นเพลง Ditto ของ New Jeans ค่ะ หลังจากที่รู้ว่าได้ใช้เพลงนี้เป็นเพลงประกอบ ก็รู้สึกว่ามันช่วยเติมเต็มตัวละครปันได้มากขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ
จริงๆ เพลงนี้มันผูกกับจุดเริ่มต้นของหนังเลยฮะ วันที่ผมบังเอิญหันไปเห็นน้องหลบฝนที่ป้ายรถเมล์อยู่ๆเพลง Ditto ก็ดังขึ้นมาในรถพอดี เพลงมันดูเหมาะกับสถานการณ์ตอนนั้นมาก ถ้าจะทำหนังเรื่องนี้เพลงนี้ก็ต้องเป็นหัวใจหลักของมันเหมือนกัน
ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่อง
Ditto รักเราในวันที่ฝนพรำ
ภาพยนตร์ที่อบอุ่นหัวใจ
ที่พูดถึงความทรงจำและก็การเติบโต
ดูแล้วจะทำให้นึกถึงใครบางคน
แล้วจะทำให้ฤดูฝนของคุณ
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ปีหน้า
พบกันในโรงภาพยนตร์นะครับ